วันที่ 25 นะครับ มีนาคม แล้วก็วันที่ 3 ตุลา มาเลยครับ มื้อแลงครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้อง นี่ โอ้ เวทีใหม่เลยพี่น้อง นี่ลำโพงครับ ลำโพงของเสี่ยนนท์นะครับพี่น้อง บรรยากาศหลังตลาดรวยทรัพย์ แต่ละแผนก รถจอ LED เวทีใหม่ ลานปูน ลำโพงเพิ่นใส่เนี่ยนะครับ ช้าง บรรยากาศดีครับพี่น้อง วันนี้ปลอดฝนแน่นอน ตลาดรวยทรัพย์ โอ้ สังกะสีครับ แล้วฝั่งนี้แล้วสังกะสี ลานกว้างนะครับตรงนี้ ตรงนี้ก็มีห้องน้ำให้นำครับ หม่องจอดรถกว้างขวางครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง เห็นแล้ว ข้างหน้าครับพี่น้อง ทางเข้า โอ้ รถจักคันเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า รถเวทีพี่น้อง โอ้ กว้างครับ เป็นลานปูนนะพี่น้อง มื้อแลงมาม่วนมางานนำกันครับ หลังเวทีกางเต็นท์ สู้กับแสงแดด
หรือว่ามันจะเป็นเคสเดียวกันที่ว่าเขาให้ไปเอาไป
ยังไม่เอาออกอ่ะ กูเดินมาครึ่งนึงแล้วนะ เหี้ย กูเดินมาครึ่งนึงแล้วบอกไม่เอาออก ไม่เอาออก มึงหัวมึงลูกกูขาดบอกนะ
ไปสาย ซื้อบัตรบ้าอะไร เราเข้าไปตอนนี้เลยแล้วก็ให้เขาล้อมรั้ว
กลับแล้วครับ โอ้ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่เส้นทางบ้านเอื้ออาทรนะครับ นี่มาดูบรรยากาศ อ้าว กลัวทำไม ควายพี่น้อง ทุ่งหญ้าอาฟิน่า บ้านเอื้อนะครับ กว้างขวาง ควายอะไร ตรงนี้นะครับที่มีข่าวว่าทิ้งขยะกันนะครับ นี่เห็นไหม กินแล้วก็ถิ่มขยะด้วยพี่น้อง ตรงนั้น ควายเยอะมาก